สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กจะมายืดวอลลุ่มไทเทเนียมผมผู้ชายให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรแข็งแรงผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก เอ หนึ่งฝาค่ะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก จากนั้นก็ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาม้วนลอนกันเลยค่ะ เคสนี้เราจะไม่เป่าแห้งนะคะ จะเป่าแค่แค่ให้มันหมาดๆก็พอค่ะ ก่อนจะม้วนลอนนะคะ กิ๊กจะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนไปที่ปลายผมด้วยนะคะ จากนั้นก็ม้วนลอนกันเลยค่ะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ เบอร์ สิบสี่ สิบหก แล้วก็ สิบเก้า ค่ะ ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ การม้วนลอนไทเทเนียมนะคะ เหมาะสำหรับคนผมแข็งแรงนะคะ ม้วนผมผู้หญิงผมสั้นๆนะคะ หรือวอลลุ่มปลายงุ้มตัวซีงุ้มนะคะ หรือผมผู้ชายที่สั้นๆที่ไม่สามารถม้วนได้อะค่ะ เราสามารถใช้เครื่องม้วนลอนไทเทเนียมทำงานได้เลยนะคะ ข้อดีของการม้วนลอนไทเทเนียมนะคะ ผมลูกค้าสั้นๆนะคะ เครื่องจะสามารถม้วนได้ง่ายค่ะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าใช้เครื่องดัดดิจิตอลเครื่องใหญ่นะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลอนแน่นๆ เด้งๆ เยอะๆนะคะ เหมาะสำหรับคนผมสั้น ตัวซีงุ้มหรือไม่ได้ต้องการลอนมากนะคะ ที่ม้วนลอนไทเทเนียมนี่เราสามารถรีดยกโคนผมได้ด้วยนะคะ ค่ะ ทำการม้วนลอนนะคะ ใช้แกนเบอร์เล็กข้างล่างนะคะ จากนั้นก็ขยับขึ้นมาเป็นแกนเบอร์ใหญ่ตามระดับชั้นเลยค่ะ ม้วนอย่างนี้ไปให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ เมื่อม้วนลอนเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาลงน้ำยาโกกกันนะคะ เคสนี้นะคะ กิ๊กลงน้ำยาโกกแบบครีมนะคะ ลงตั้งแต่โคนจะหลุดปลายเลยค่ะ ทิ้งน้ำยาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ กิ๊กก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก จากนั้นก็ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วนำมาเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกหรือเชฟวี่นะคะ เราสามารถสระผมได้ทันทีหลังทำนะคะ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีเลยค่ะ น้ำยามีส่วนผสมของเคราตินด้วยนะคะ สระผมเสร็จแล้วก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการเป่านะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมของ พี ที นะคะ จากนั้นนะคะใส่จับลอนของสามบวกค่ะ แล้วก็สามารถปล่อยให้แห้งเองได้เลยนะคะ แต่เคสนี้กิ๊กใช้วิธีการส่องลอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มด้วยเครื่องไททาเนียมนะคะ เมื่อผมแห้งสนิทแล้วก็จะได้แบบนี้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ